สอนหาดาบแชงคูดนะครับ ขั้นแรกให้ไปกดปุ่มก่อนไม่ใช่เหยียบปุ่ม ปุ่มแรกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มที่สองอยู่ด้านบน ให้เรากระโดดขึ้นไปเลยนะครับ อ่าอยู่ตรงนี้ ปุ่มที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงต้นไม้ใหญ่ นะนี่ตรงนี้ เราไปเหยียบให้เรียบร้อยพอเหยียบเสร็จ ให้เรามาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีที่ที่ มีปุ่มที่สี่นะครับ ปุ่มที่สี่อยู่แถวนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มที่ห้าอยู่หลังเกาะ ให้เรา ตกไปเลยนะครับ ปุ่มที่ห้าอยู่ตรงนี้ พอเสร็จแล้วนะครับให้ไปห้องใต้ดิน กลางเกาะเลยนะครับ ให้เราไปตรงนี้นะ ให้เราเข้าไป ไงมีคบเพลิงอยู่ครับ ให้เราไปหยิบคบเพลิง หลังจากนั้นให้เรา ให้เราไปเกาะ ทะเลทรายนะครับ แล้วไปตรงบ้านที่มีเฉียงเฉียง เดี๋ยวงั้นผมตัดภาพไปเลยแล้วกัน พอเรามาถึงทะเลทรายแล้วนะครับ ให้ไปบ้านที่เป็นเฉียงเฉียง บ้านหลังนี้นะครับ มาเข้าไปเราก็เพิ่งไป เอาตรงนี้ หลังจากนั้นเราจะได้แก้วน้ำมานะครับ ให้เราถือแก้วน้ำ ไปตรงเกาะหิมะ งั้นผมตัดภาพไปอีกรอบแล้วกัน พอเรามาถึงแล้วใช่ไหมครับ ให้เราไปในถ้ำ นะเข้าไปในถ้ำ เราจะเธอทาน้ำแข็งอยู่นะครับ ให้มาตรงนี้ แล้วแก้วน้ำมาลอง พอน้ำเต็มแล้ว ให้น้ำให้เราไปด้านบน นะครับด้านบน เจอคนป่วยอยู่ พอเขาให้น้ำเอาพอเราให้น้ำเขาก็ออกแล้วใช่ไหมครับ ให้ไปตรงเกาะบาร์กี้นะครับ แล้วคนสงสัยทำไมตัวละครผมเปลี่ยนไปผมใช้อีกเครื่องหนึ่งอัดนะครับ มันก็เลยเปลี่ยนไปอย่างนี้ แล้วระหว่างทาง จะพูดให้ฟังนะครับผมที่ผมไม่ลงคลิปเพราะผมไม่สบาย ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปวันนี้มาลงคลิป และ แกเกาะบาร์กี้นะคะเดี๋ยว พอเรามาถึงเกาะบาร์กี้แล้วนะครับ ให้เราคุยกับคนนี้ เขาจะให้เราไปสู้หัวหน้าโจรก่อน เผื่อบางคน <coughs> เผื่อบางคนสงสัยหัวหน้าโจรอยู่ไหน ตามผมมาเลยนะครับ ไอตอนนี้ผมไม่ตัดนะ พอเรามาถึงเกาะหัวหน้าโจรแล้วนะครับให้เรามาสู้กับหัวหน้าโจรอยู่ตรงนี้นะ งั้นผมตัดไปตอนต่อสู้เสร็จแล้วกัน แล้วพอต่อสู้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับไปหาคุย คุยกับไลท์แมนนะครับเมื่อกี้ผมลืมอ่านชื่อนะ ตัดไปตอนที่ไปคุยกับไลท์แมนแล้วนะครับ เราตัดแล้วนะ <coughs> พอพอเรามาคุยกับไลท์แมนนะครับ เนี่ยไลท์แมน เราจะได้หลิงมานะ เราจะเจอแชงคูดให้เราไปสู้กับแชงคูด ให้ผมตัดภาพตอนได้ดาบเลยแล้วกัน ได้เราได้มาแล้วนะครับนี่ ดาบ Saber คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วครับ นี่ดาบ Saber ดาบที่สนุกมาก